สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยพบกันเลยนะครับ เช้าวันนี้มาเช้าเลยครับ RB 151นะครับเสา72ต้น ก็วางคานกันมาถึง เบอร์9ละนะครับท่านผู้ชมนะครับตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์9วันนี้เราอยู่กันที่ เบอร์12นะครับ เบอร์12 pile cap corner pile cap ปรับแบบก่อนเทหัวเสา นะครับ เสร็จจากนี้เราจะไป ลำปางกันต่อนะครับท่านผู้ชม เสร็จจากนี้เราจะไป RB 134บ้านข่อยนู้นละลำปางตีข้ามจังหวัดไปเลย ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ คนทำคลิป ก็ ปรับแบบนะครับ ต้นเบอร์11นี่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ส่วนเบอร์12กำลังปรับแบบอยู่แล้วก็จะเท เสร็จก็จะเป็น แบบนี้นะครับแบบเบอร์11นะครับท่านผู้ชม อัปเดตทุกวันนะครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย นะครับ 3,200 Subscribe นะครับท่านผู้ชมให้ กำลังใจ ครับ ในการสนับสนุน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เราก็เสนอทุกวันนะครับเสนอการ สร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ อัปเดตวันละคลิป2คลิปวันไหนถ้างานเยอะๆก็จะ ถ่ายเป็นคลิปสั้นแล้วก็ลงให้ท่านผู้ชมได้ชม เพราะว่า เวลาน้อยนะครับเมื่อวานนี้8งานก็ จะลง คลิปยาว ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นลงคลิปสั้นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับขอบคุณกำลังใจที่เข้ามา สนับสนุน นะครับให้คนทำคลิปได้มีรายได้ ครับก็ทดสอบระบบเสียงด้วยนะครับท่านผู้ชมสั่ง ไมค์มาใหม่นะครับยังไม่เข้าที่ เสียงยังเบาอยู่ นะครับ RB 151นะครับเสา72ต้น เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ อัปเดตการทำงาน ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ RB 134ครับท่านผู้ชม ก็ ตัดเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ ชมกัน ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับตามมาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยเราอยู่ที่ RB 134เสา17 ต้น ชมหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชม เก็บบันทึกภาพหลายๆมุมเราอยู่กันเพียหนึ่งนะครับ เพียหนึ่งก็จะมองเห็น133นู่นนะครับ RB 133ถัดมา เสา17 ต้น นะครับปีนี้น่าจะเสร็จได้แขวน ไอเดอร์ ปีนดอย เหนื่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไป RB 135นะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมเดินสักหน่อยนะครับไหว ภาพจะไหวหน่อย นี่ครับ เก็บภาพ คลิปประวัติศาสตร์ ให้ท่านผู้ชมได้ชมรายละเอียด เสา17 ต้น เราเพิ่งอยู่กันเพียงหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ลำปางอำเภองาวดอยทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็เก็บ บรรยากาศช่วงสายๆ เนี่ยครับแนวรถไฟไปเนี่ย มาจากงาว นะครับชมวิวไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ครับมาจากงาวนั่นคือ RB 133นะครับท่านผู้ชมก็ข้ามดอยกันไป เราอยู่ที่134นะครับ โอ้ยเหนื่อย ครับพาท่านผู้ชมมาชม วิวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อ RB 135กันอีก2งานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้คนทำคลิปนะครับท่านผู้ชม และเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป เพื่อสนับสนุน 3,100 กับ 3,200 Subscribe นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาสนับสนุน กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ให้การสนับสนุน ครับแล้วก็เข้ามาชมคลิปเพิ่มยอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ ครับ ก็บันทึก เป็นคลิปประวัติศาสตร์การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เขตอำเภองาวลำปาง RB 134ครับ ส่วนอพาร์ตเมนต์ก็กำลัง ส่วน เบอร์1ที่เจาะอยู่ เป็น A1 นะครับกำลังเจาะอยู่ ใกล้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาชมวิวสูง แนว วิวมุมสูงนะครับ เราอยู่กันช่วงบ้านข่อย RB 134 เสา17ต้นนะครับท่านผู้ชม ครับเริ่มเจาะกันตั้งเบอร์1นะครับ เริ่มเจาะกันละนะครับเริ่มผู้รับเหมาเริ่มเข้ามาแล้วไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับเราไปเจอกันที่ RB 135โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาสาย ครับมาอยู่ที่เฮองาวลำปางแถวบ้านข่อยครับ RB 134เป็นไพ่แคป8จุดนะครับ เป็นไพ่แคปให้8จุด ให้4มุมด้าน นอกแล้วก็ให้ center 4จุด8จุด แล้วก็จะไปต่อกันที่ RB 135อีก2งาน เลยมาสาย ช่วงเช้าก็ไล่ เก็บงานตั้งแต่ ยาวมาครับ เช็คแบ็คเช็คโพสเสร็จก็เริ่ม ได้2จุดละครับ มันค่อยครับ RB 13 B 134เสา17ต้น นี่ครับท่านผู้ชม เสา17ต้น10:42 นาที เริ่มร้อน เกียร์หนึ่งครับนี่เป็นเกียร์หนึ่ง เสาต้นแรก ครับหลังจาก เปิดหน้างานกันได้สัก อาทิตย์สองอาทิตย์ นะครับแล้วก็เรามาเช็คหมุดกันก่อนจะ มาเปิดหน้างาน ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้คนทำคลิปนะครับท่านผู้ชม ครับ กดไลค์กดแชร์ให้คนอัดคลิป เป็นกำลังใจให้ เสา17ต้น RB 134นะครับก็ไล่ถอยลงมา135เสร็จจบหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม วางคานวางอะไรก็เป็น รูปเป็นร่างแล้ว นี่เราก็มาต่อกัน134นี่ครับ8จุด จุดที่3ชมได้หลายมุมนะครับท่านผู้ชมครับ